โอเคฮะ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUNI นะฮะผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมนะครับผมเราก็จะมาสอนรับนะครับ UMP นะที่เข้ามาใหม่นะครับผม สำหรับใครไม่อยากพลาดนะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมรวมพลคน FreeFire นะฮะก็เป็นการตามเพื่อนกลับมานะครับผมก็จะได้เป็นนี่เลยครับผมเป็นกล่องนะฮะแรมเพจหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นท่าเต้นนะครับแล้วก็ skin บอร์ด skin กล่องนะฮะและสำหรับคนโดนชวนนะฮะก็จะได้ไอเทมเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะฮะ นี่แหละครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็ชวนเพื่อนนะฮะแล้วก็ตามเพื่อนกลับมาให้ได้นะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอนะฮะสำหรับ skin UMP นี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมจบแมตช์รับไอเทมนะครับ ก็จะได้เป็นกล่องสุ่มนะฮะหลังจบแมตช์นะครับถ้าใครโชคดีนะฮะ จี เอ็ม ก็จะส่งแบบถาวรมาให้เลยนะฮะแบบผมนี่เลยครับผมผมว่าใครที่เล่นทั้งวันนะฮะก็อาจจะได้นะครับแบบถาวรนะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับก็มารีวิวให้ชมเฉยๆนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย